ไป โอ้โห จานเหลือพันหกเว้ย พันหกเว้ยเอ้ยสวยอู้ยเหลือพันเดียวนะครับผมทุกคนโอ้โหโบนัสมายัดเค โอ้โหเป็นสองร้อยนะครับผมว้าว โอ้ my god โอเคครับสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับผมก็อยู่ผมเฮียทอยและเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมอยู่หน้าเว็บไซต์ <coughs> เด็กอ้วน พี จี สล็อต นะครับผมเด็กอ้วน สล็อต pg นะครับผมก็ มาผมก็หน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมเดี๋ยวผมขอเลือกหาเกมก่อนนะ เกมสล็อตก็จะมีเยอะมากเลยนะทุกคนนะโอ้โหเกมแม่งมีเยอะจัดอะ แค่นี้นะครับผมไอคอนไม่ขึ้นเพราะงั้นผมช้านะครับผมก็ เดี๋ยวเลื่อนหาสักครู่นะทุกคน ผมเล็งไว้ก็มาจอง แต่ที่เลือกเลื่อนหามีห้าสิบหกหน้านะโอเคนี่ผมมาจองเวผมมาจองเวหนึ่งนะไม่ใช่มาจองเวทูนะทุกคนนะก็ เดี๋ยวใส่ไปเลยครับผมกดตกลงตัวนี้ก็จะเกมเอ่อค่ายนี้ก็จะมีเก็บเพชรด้วยนะครับผมทุกคนก็ จะไปได้ครับผมก็เดี๋ยวกดเริ่มเกมไปเลยนะทุกคนนะอืมไปครับผม ปรับ bet ก่อนนะเข้ามาผมมีทุนอยู่ห้าพันนะทุกคน เดี๋ยวใส่เทอร์โบไปเลยนะผมเป็นร้อยไปจัดไปครับผม ห้าพันก็ใส่ bet ร้อยไปเลยนะครับผมก็ บวกสักสี่ห้าแสนก็ยังดีนะผมวันนี้นะ ใส่ไปรอดเออโอเคโอ้โห scatter ก็คือถ้า scatter เข้ามาเป็นร้อยคือสุดยอดนะครับผมผมบอกเลยไปต่อครับผมไป สี่ร้อยแปดสิบไปไปไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดต่อไปครับผม โอ้โหห้าสิบบาทเอ้ยสวยแปดร้อยเอาดิ เอาดิครับ แปดร้อยห้าสิบนะครับผม ไหลไป ไหลไปครับผมโอ้โหสองร้อยนะครับผม <coughs> ก็เด็กอ้นพีเคครับผมก็เด็กเด็กอ้นพีจีเออเด็กอ้นพีจีแม่ง ชื่อโคตรเท่ผมบอกเลยเว็บนี้โคตรเฟี้ยว ก็จะไปเป็นสองร้อยนะครับผมลุย ลุยลุย ใครเข้าใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมมีเทคนิคอะไรดีๆก็แนะนำให้ผมเล่นได้นะครับผม ผมก็จะแนะนำ สิ่งดีให้กับทุกคนเหมือนกันนะครับผมก็ถ้าอยากใส่ก็ว้าไปที่ช่องคอมเมนต์นะผมก็ไปจัดกันได้ โอเค เออโอ้ยสองร้อย ต่อไปดิ โหสองร้อยยี่สิบว่ะ สวยอุ้ยสามร้อย bet สองร้อยเงียบกริบ เงียบกริบเลยครับผมไป โอ้ จานเหลือพันหกเว้ย พันหกเว้ยเอ้ยสวยอู้ยเหลือพันเดียวนะครับผมทุกคนโอ้โหโบนัสมายัดเค โอ้โห bet สองร้อยนะครับผมว้าว โอ้ my god บอกเลยว่า ที่สุดของที่สุดแล้วไปครับสิบรอบไอ้เหี้ยจะมาวะเนี่ยเอ้ยสวยเฮ้ยช็อตนี้ได้อยู่นะ เยี่ยมโอ้โหหมื่นสี่เอาดิ เอาดิต่อไหมล่ะโอ้โหสองพันมา มาต่อไปดิสี่พันแปดอุ้ย โอ้ยโอ้สี่ร้อยมาสวยแถวนี้มาสวยวะแพงวะเนี่ย แพงวะเนี่ยตัวหน้าห้าพันหกโอ้โหทุกคนเชี่ย combo รัวๆนะครับผม combo รัวๆไปที่โอ้โหพันสองไป ไปต่อไปนะโอ้โหทุกคน เจ็ดเก้ โอ้โหช็อตเดียวสามหมื่น รอบแรกนะครับผมทุกคนมันสิบสองรอบเฮ้ย รอบที่สิบเดี๋ยว โอ้โหช็อตเดียวสามหมื่นนะครับผม โหบ้าไปแล้ว รวยตายห่าเลยกูเนี่ยมาหกร้อยเหี้ยช็อกช็อก เออพันเก้านะครับผมไป หกรอบ ห้ารอบ สี่รอบ สามรอบโอ้โห โอเคสามพันสามหมื่นสามก็แจ๋วแล้วนะสามหมื่นสองแล้วทุกคน เฮ้ มาไงมาเนี่ย คิดกันหมดนะทุกคนเหลือพันเดียวอ่ะคิดเอา กดเทอร์โบด้วยนะโอ้โห บวกยับผมบอกเลย บอกเลยว่าบวกยับเนี่ยผมรับรางวัลไปเลยครับผมจัดไป กดไปนะทุกคนนะ ก็โคตรเอาเอาเรื่องเลยนะผมก็เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วกันอุ้ย เคลียร์ตกใจนึกว่ามาอีกตัดเสร็จแล้วกันมาเหลือให้ให้เหลือสักสามหมื่นสามไป พอเลยเลิกเลย เด็กอ้นเด็กอ้น <laughs> เด็กอ้นพีจี โคตรเท่ เก มาครับผม ร้อยเจ็ดสิบ ก็เด็กอ้นพีจีนะผมก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลือกเล่นเลยนะทุกคนก็ไปดูกันได้นะครับผมทุกคนโปรโมชั่นเยอะมากโปรโมชั่นทุนน้อยอะไรพวกนี้ก็ จัดกันได้ครับผมวาร์ปช่องคอมเมนต์นะผมก็วันนี้ก็เดี๋ยวผมขอตัวลาไปเท่านี้แล้วกันนะผมยังก็ฝากเด็กอ้วน พี จี ด้วยนะครับผมเด็กอ้นเด็กอ้นเออไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย